สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพบกับเกม เป็นเรื่องราวของการเดินทางนะครับผม เรือได้เดินทางออกจากท่าเรือนะครับ อ่า แล้วผู้ชายคนหนึ่งนะครับผม กำลังจะเดินทางออกไปผจญภัยนะครับ ทว่าวันที่สิบเจ็ดนะครับของการเดินทางนะครับผม พายุก็ได้ โหมกระหน่ำเข้ามานะครับผม ทำให้เรือออกนอกเส้นทางนะครับ แล้วพลังธรรมชาติเนี่ยมันรุนแรงจนแบบ ทำให้เราไม่สามารถต้านทานได้นะครับผม สุดท้ายเราก็ต้องยอมไปตามกระแส ของ กระแสลมกระแสน้ำนะครับ แล้วก็ เหมือนมีปีศาจมาฉุดกระชากนะครับผม คลื่นยักษ์ก็ได้เอาตัวกัปตัน ลอยพัดหายไปนะครับผม จากนั้นเรือก็อับปางครับผม มันจบแล้วครับ เราคิดในใจครับ เราก็ล่องลอยไปนะครับผม ไม่นานต่อมานะครับ เราก็พบว่าตัวเองรอดมาได้นะครับผมใน ท่าเรือ เอ้ยไม่ใช่ในอ่าวในชายหาดแห่งหนึ่งนะครับ อ่า แต่มันเป็นสถานที่ที่ดูแล้ว แปลกตามากนะครับผม และเรื่องราวก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับผม Lovecraft Quest นะครับผม อ่า ก็จะเป็นเกมแนวเอ่อ comic นะครับผม คือเลือก choice ตอบนะครับ ว่าจะรอดไหมนะครับ แต่เกมนี้เป็นเกมฟรีนะครับผม ดังนั้นก็จะมีโฆษณาแทรกมาเรื่อยๆนะครับ ก็อาจจะทำให้ทุกท่านรำคาญนิดนึงนะครับผม ก็รอนิดนึงนะครับ มี X ก็ไปต่อนะครับ โอเคครับ เราเดินลงไปแล้วครับผม เกมนี้จะเป็นเกมเลือกห้องครับ ว่าจะไปทางไหนนะครับ ตอนนี้เราอยู่รูมหนึ่งนะครับ ไปเบอร์ไหนดี ไปเบอร์สองครับ ไล่ตามเลขก่อนครับ เบอร์สามครับ ตอนนี้มันมีคำว่า draft ขึ้นมามุมซ้ายบนนะครับ draft เนี่ยมันคือหลุมไร้ก้นบึ้งนะครับ ถ้าเราตกไปก็คือตายเลยนะครับผม เป็นหนึ่งในฉากจบตายได้นะครับ แสดงว่าตอนนี้เบอร์สิบสองหรือเบอร์สี่จะมีทำให้เราตายได้นะครับ ไม่เสี่ยงก็ย้อนย้อนกลับมาก่อนก็ได้ครับ แล้วไปเบอร์อื่น ไปเบอร์สิบครับ อ่า เบอร์นี้ปลอดภัยนะครับผม ทั้งเก้าและสิบเอ็ดปลอดภัยทั้งคู่ ไม่มีสัญญาณแปลกๆนะครับ มาเบอร์สิบเอ็ด เขาบอกว่าในนี้ก็มี draft อีกครับผม ไม่ไปครับ ถอยครับ งั้นเราไปเบอร์เก้าครับ เขาบอกว่าเบอร์เก้าเนี่ยมันจะมี noise ครับผม noise มันคือเสียงของชักกอตนะครับผม เป็นสาวกของคูรูนะครับผม ที่เอาไว้ปลุกชีพจอมราชาปีศาจที่ทำลายล้างจักรวาลนะครับ ถ้าเราเจอเราต้องพยายามหนีมันให้ได้นะครับผม ไม่สามารถฆ่ามันได้นะครับ ไม่สิบแปดก็เบอร์แปด ไปเบอร์แปดครับ ไม่เจอครับผม โอ๊ะ มีของ เจอแผนที่แล้วครับ นี่ครับ นี่เส้นทางที่เราผ่านมานะครับผม จะเห็นว่าจุดที่เราต้องไปชั้นต่อไปเนี่ยมันอยู่ตรงระหว่าง สิบสี่ ยี่สิบ สิบสอง นะครับ แต่ว่า เก้า เนี่ยมันบอกว่าเรามันจะมี Shoggoth อยู่นะครับ Shoggoth เบอร์ สิบแปด แน่นอนนะครับ เพราะว่าจุดที่เชื่อมต่อหรือจุดเดียวนะครับ เบอร์ สิบเอ็ด เนี่ยจุดเชื่อมต่อน่าจะเป็น สิบสอง น่าเป็นหลุมไร้ก้นบึ้งนะครับ เพราะเบอร์สามก็ชี้ สิบสอง เหมือนกัน ไม่ก็ สิบเก้า กับ สี่ เลย แต่ตอนนี้เบอร์เจ็ดปลอดภัยครับ เราจะไปเบอร์เจ็ดกันก่อน เขาบอกตอนนี้มันมี Strength นะครับผม คือสาวกของ Deep One นะครับผมก็คือสาวกของคูรูอีกตัวนึงนะครับผม dragon นะครับ มันไม่ใช่มังกรนะ แต่เป็นสัตว์ประหลาดนะครับผมก็ ไม่เบอร์เจ็ดก็ไม่เบอร์หกก็สิบเจ็ดนะครับ ที่เป็นสาวก อืม จะไปดีไหมหรือจะอ้อมไปดี อ้อมไปดีกว่าครับ เรา play safe ครับ ไปเบอร์หนึ่งครับ แล้วเราก็ออกไปเบอร์ เบอร์ห้านะครับ อ่า คราวนี้เบอร์หกไม่มีกลิ่นอายนะครับ เขาบอกครับ ไม่มีแสดงปลอดภัยครับ นี่แสดงว่า ตัวของ dragon อยู่เบอร์สิบเจ็ดแน่นอนครับ เราจะไปฆ่าเบอร์สิบเจ็ดได้เลยก็ไปเลยครับ เราไปฆ่าเบอร์สิบเจ็ดกันดีกว่า นี่ครับ เบอร์สิบเจ็ดคือเบอร์ไหน room แปดเหรอ ไม่ใช่ room แปดไม่ใช่อยู่แล้ว นี่เบอร์นี้ ยิงเข้าไปในความมืด ปังเข้าไปครับ นี่ครับ dragon ตายครับผมเจอของด้วยนะครับ นี่ drop item หนึ่งชิ้นครับ นะครับผมอ่าเราใช้จังหวะในการสังเกตการณ์นะครับ ตอนนี้เบอร์สิบเจ็ดเนี่ย มันบอกว่ามีน้อยอยู่ครับ ไม่เบอร์สิบแปดก็เบอร์สิบหกแต่ผมว่าเบอร์สิบแปดแน่นอนทั้งนั้นเราเบอร์สิบหกปลอดภัยครับ อ้าว ไม่ปลอดภัยว่ะ สิบหกก็มีว่ะ นะครับสัตว์ประหลาดตัวนี้กำลังไล่ตามเรามาครับ ต้อง run ครับ วิธีการ run ให้ดูคำตอบครับผม ซ้ายกับตรง dead end ครับ ไปขวาครับ ห้ามขวาห้ามซ้ายให้ตรงครับ เหมือนเล่นฮิวโก้สมัยก่อนเลยนะเนี่ย เส้นทางของ Predator ครับ ไปครับ dead end สีแดงไปสีเขียวสิครับ ไปสีเขียวครับ เลือกผืนดินครับ อ่า ช้างเป็นผืนดินครับ เราเชื่อในทะเลครับ ฉลามครับผม เส้นทาง eagle อันไหนแล้วเนี่ย อันนี้ อ่า โอ้โห มันมีต้องเขย่าด้วย ollie forward พังไหม พังเข้าไปครับ หนีออกมาได้แล้วครับผม โอ้โห แต่เราก็อยู่ในห้องเบอร์ อ้าว มันว้ามาเบอร์สี่เลยเนี่ย อือหือ งั้นแสดงว่าเราจะเข้าไปยังไงเนี่ย ต้องมุดไปยังไงวะ อือหือ ยากมากเลยนะเนี่ย ต้องอ้อมไปเบอร์สิบห้า โอเคครับ ไปเบอร์ห้าครับ แล้วก็ ไปเบอร์หก แล้วเข้าไปเบอร์สิบห้า เบอร์สิบ เออมีของอยู่ อุ๊ย ฟาว artifact อ๋อ ได้ artifact แล้วครับ เกมนี้มีสะสมของได้นะครับ นี่ในกระเป๋า ไม่ เอ่อ ไม่ได้อยู่ในกระเป๋า มันอยู่ใน ใน เอ่อ option นะครับผม สิบห้า บอกว่ามีทั้ง bottomless light pit แล้วก็มีทั้ง Shoggoth นะครับผม ซึ่งเบอร์สิบสี่นี่เป็นหลุมแน่นอน ตกไปตายแน่นะครับ งั้นเราต้องอ้อมไปครับ อืม จะหนีไปไงเนี่ย อ้อมไปไงวะ ต้องไปเบอร์สิบเก้าครับ งั้นเราต้องเดินทางอ้อมพอสมควรเลยครับ ไปเบอร์หก ก็ไปหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเลยไล่เลยฮะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อ่า ตรงเนี้ยเนี่ย หลุมมันต้องเป็นเบอร์สิบสองแน่ๆ ทั้งสิบเก้าเราไปได้แน่นอนครับ ปลอดภัย ชัวร์ นี่ แล้วเราก็ไปที่ ยี่สิบ ครับ เพราะตรงเนี้ย Shoggoth น่าจะอยู่ที่ สิบแปด ครับ เพราะจุดร่วงอยู่ตรงนั้นครับ ยี่สิบ ปลอดภัยครับ อ่า ในที่สุดเราก็เข้าได้เบอร์อะไรนะครับ เบอร์สิบสามครับ เอ๊ะ ใช่ป่าวะ ไอ้นี่มันเบอร์สิบหกป่าวะ สิบสามแหละ ชัวร์ ไปครับ นี่ครับ ทางขวาจะมีของอยู่ครับ นี่ เราแก้ puzzle กันครับผม ไปครับ ก็ต่อจิ๊กซอว์ธรรมดาเนาะ เอ้ย ไม่จิ๊กซอว์เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น puzzle ธรรมดานะครับ puzzle อันนี้ค่อนข้างจะง่ายอยู่นะครับ ไอ้ puzzle ยากๆนี่แบบผมท้อเลยอะ อ้าวผิด อืม เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ อย่างนี้ นี่ เรียบร้อยครับ แล้วก็ลากไปครับ ตึง เปิดไปชั้นสองแล้วครับผม อ่า นี่ก็เรียบร้อยครับ เคลียร์ชั้นหนึ่งเรียบร้อยครับผม ไปชั้นสองครับ go down อ่า ลงมาชั้นสองแล้ว แล้วก็เจอโฆษณาครับ เกมนี้ผมไม่เคยเล่นเลยนะ My Talking Tom นะครับ แต่ตัวละครนี้คุ้นๆนะครับ อ่า มาชั้นสองแล้วครับ เราก็อยู่ห้องหนึ่งเหมือนเดิมฮะ ไปครับ step เดิมครับ หาแผนที่ให้เจอครับ อ้าว เจอแผนที่แล้วครับ ด้วยความรวดเร็วนะครับผม เบอร์สองก็ยังปลอดภัยอยู่ครับ สามกับสิบสี่ ไปเบอร์สามก่อนครับ เขาบอกว่ามี Stand in the air เราไม่รู้ว่าเบอร์สี่หรือเบอร์สิบห้านะครับ ไม่ไปครับ back กลับก่อน ห้องนี้รอดปลอดภัยก็ไปสิบสี่ก่อน อ่า ห้องนี้ก็ปลอดภัยครับ ว่าเบอร์สิบห้าปลอดภัยครับ นี่ อ่า แล้วห้องสิบห้าเนี่ย เห็นเลยว่าเบอร์ห้าเนี่ยเป็นหลุมครับ งั้นเรากลับเบอร์สามไปยิงปืนดีกว่าครับ นี่ แล้วเราก็ต้องยิงปืนไปที่เบอร์สี่ครับ ยิงไปในความมืด แบง โห สัตว์ประหลาด ตัวยังใหญ่ ได้ชิ้นส่วนมาหนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้เบอร์สี่เขาบอกว่ามี draft ในรูปเบอร์ห้าก็เบอร์สิบหกครับ เบอร์ห้าชัวร์ๆเพราะว่าเบอร์ห้าตรงกับเบอร์สิบห้านะ สิบหกปลอดภัยครับ มี noise ด้วยครับ เบอร์หกหรือเบอร์สิบเจ็ด ผมว่าเบอร์สิบเจ็ดนะปลอดภัย ไม่ใช่ โอ้ no ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังโดนครับ ตามมาอีกแล้ว มาสิ Do not turn ห้ามเลี้ยว เราต้องตรงไป เปลี่ยนแบบด้วยแฮะ Dead End จะเป็นบั๊ก อ่ะ ก็ไปเขียวสิครับ ระวังไฟกับน้ำ ไปลม ค้นหาทางแห่งแสงสว่างและความอบอุ่นนะครับ ไฟสิครับ เส้นทางของหนอนต้องเป็นพืชแน่ๆ ไอซ์กับฟอกน้ำแข็งเหรอ ก็น้ำสิ ทางของนกลมอยู่แล้ว ทางของปลา น้ำ ให้อาหารมันจะมีชีวิต ให้อาหารมีชีวิต ให้น้ำจะตาย ไอ้พลาด ต้องเป็นไฟ โอ้โน ให้อาหารคือพืช ตายครับ พลาดนะครับ โดนช็อกโกแลตกินครับผม ตายครับ แงบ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 พลาดครับ เสียชีวิตเลยครับผมนะครับ อ่า เรา เราต้องตัดสินใจให้ดีนะ เพราะว่ามันเป็นจุดที่แบบ ต้องคิดนะครับ มา สเต็ปเดิมครับ มีของครับ อ่า ได้ทั้งสมุดเร็วมากครับตรงนี้ นะครับ ไม่สี่ก็สิบห้าครับ back กลับไปก่อน ตรงนี้ปลอดภัยไปสิบสี่ก่อน เขาบอกมี draft แปลว่าสิบห้าเป็นหลุมแน่นอนครับ งั้นเราไปสี่กันครับ แต่สังเกตว่ามันไม่ได้เกิดเหตุการณ์เดิมทุกครั้งนะครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบจุดที่แบบไม่ได้เกิดเหตุการณ์เดิมทุกครั้งนั้น เราก็จะไป ไปแบบเดิมไม่ได้นะครับ เราต้องวางแผนใหม่นะครับ มีสมบัติด้วย โอ้โดนตาปีศาจ pick a lock มา ต้องให้หยุดพอดีใช่ไหมเนี่ย โอ้ย อ๋อ ได้ชิ้นส่วนมาครับ เกือบไปแล้วเนี่ย กดไม่ค่อยตรงเท่าไหร่หรอก แต่ก็ได้มาแล้วนะครับ ไม่เป็นไร ตะกี้ก็ได้ชิ้นส่วนมาตอนที่ยิงนะ แต่ว่าตายก่อนนะครับ แล้วก็ต้องเล่นใหม่นะครับผม ตอนนี้เราเบอร์ห้า เบอร์ห้าบอกว่ามีดราฟนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเบอร์สิบห้าแน่นอน ต้องไปเบอร์หกกันครับ รู้สึกปลอดภัยไปครับ อันนี้สีเขียวนะครับ สิบหกหรือเจ็ดเหรอ สิบหกไม่ใช่ มันเบอร์เจ็ดแน่นอน ยิงเข้าไปในที่มืดนั่นแหละ แบ้ง นี่ครับ สเต็ปเดิมครับ อ่า แล้วเราก็ ตอนนี้เราจะมีสิบเจ็ดไม่ก็แปด แปดสิ เจออีกแล้ว คราวที่แล้วจะกดสิบเจ็ดก็โดน คราวนี้กดแปดก็โดน นะ คราวนี้จำไว้นะ ให้ชีวิตเราต้องไปตอบตอบว่าไฟนะครับ ระวังไฟกับน้ำ ไปลมครับ ห้ามเลี้ยว ตรงไปสิครับ เดดเอ็น เลกับบู ไปเขียวครับ คำถามที่สี่ครับ นี่ไปไฟเลยจำได้แล้วตายมาแล้วนะครับ เลือกทางของนกนะครับ ลมอยู่แล้ว ห้า ปลา หก เลือกทางของแสงอบอุ่น ไฟครับ น้ำครับ หนอนพืชอยู่แล้ว รอดแล้วครับ โอ้โห วิ่งหนีมาได้ครับ มาไหนเนี่ย โอ้โห มาไกลเลย โอ้โห แล้ว แล้วมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะ แล้วผมจะรอดไหมเนี่ย โอ้โห เป็นสามห้องที่ผมไม่รู้จักด้วย แต่ผมว่าสิบเก้าอ่ะ ไปได้ ไปครับ อ้าว ไม่ใช่มาตายว่ะ โอ้โห มันคือหนึ่งในสามยังตายอีก ดวงดีจริงๆเรา โฆษณาอีกแล้วครับ จะผ่านอยู่แล้วนะตะกี้ จะโวยวายอะไรขนาดนั้นนะครับผม เกมได้เงินเข้า PayPal ครับ ไม่ปลอด ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะฟังแล้ว นะครับผม มีศัตรูอยู่ครับ ย้อนกลับมาเหมือนเดิมฮะ สูตรเดิมครับ โอ้โห นี่ก็มีอีกเหรอ ย้อนกลับอีก โอเค ได้สมุดมาแล้ว เราจะได้ประเมินถูกครับ สีเขียวเบอร์สิบห้าแน่นอน เพราะว่ามันชัดซะขนาดนี้ ดังนั้นยิงเข้าไปเลยครับในเบอร์สิบห้าครับ แบงในดักเนสครับ แม่แม่นยำ เบอร์สิบห้าบอกว่ามี ไม่มีอะไรไปเบอร์ห้าเลยครับ มีน้อยอยู่ครับ เบอร์สี่แน่นอนครับ ไปเบอร์หกครับ เบอร์หกบอกมีหลุมไร้ก้นบึ้งอ๋อไม่ไปอ่ะเสี่ยงอีกแล้ว เนี่ยแล้วเราก็จะเจอเสี่ยงเสี่ยงอีกแล้วนะครับ เราจะไม่ไปที่เดิมให้มันเสี่ยงนะครับ ไปเบอร์สิบสองก็ดีกว่า อันนี้บอกมีน้อยซี่ครับผม ไม่สิบเอ็ดก็ยี่สิบ ยี่สิบไปเลยครับ เจออยู่แล้ว เออ ถ้าเจออย่างนี้ผมก็แย่สิลืมไป ลืมไปฮะ เพราะว่าถ้ามันไปในตำแหน่งที่มันไม่มีข้อมูลผมก็ตายเลยครับ ลืม เหงาแน่เลย จะรอดไหมเนี่ย ต่อไฟครับ วันนี้ไม่พลาดแล้วครับ โอ้โห มาห้องนี้รอดไปครับ ถ้าห้องนี้ผมว่าผมพอไปได้นะ เพราะว่า อ่า ประตูทางผ่านมันคือตรงกลางนั่นเอง ถ้างั้น มันคือเบอร์อะไรเนี่ย สิบหกกับเจ็ด ไม่ใช่ต้องสิบแปดครับ รอดครับ อ่า ยังได้ของไม่ครบ ต้องไปปลดล็อกไอตัวดวงตาทั้งหกก่อน อยู่ตรงไหนไม่รู้ สิบเก้าเปล่า ไม่ใช่ อ่า ใช่ป่าวะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย artifact อ๋อ ทีแล้วผมเก็บ artifact มา ผมก็ตายใช่ไหม มันก็เลย artifact อันใหม่ได้อีก สิบเก้าเนี่ย เบอร์เก้าตายแน่นอนครับ โอ้ แล้วผมจะไปทางไหนวะเนี่ย ยี่สิบก็เบอร์ไอ้สัตว์ประหลาดนั้นอีก ไปเบอร์แปดแล้วกัน อ่า เจอแล้ว โอ้โห ของใกล้ตัวครับ มาครับ เดี๋ยวผมต้องใช้สมาธิ กดให้มันผ่านในทีเดียวนะครับ โอ้ย โอ้ย จะงับเราปะเนี่ย หรือมันเป็นฉากจบหนึ่งว่ะ ผมต้องให้งับป่ะวะไม่รู้แฮะ มันไม่งับอะยังไม่งับ อาจจะเป็นฉากจบที่ให้มันงับผมก็ได้นะ กลัวมันจะงับอยู่เนี่ย เดี๋ยวให้มันผ่านๆไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย พลาด เอ้า โอเค กลัวมันจะงับจริงๆเลย ดีมันไม่งับ โอเคครับ ครบแล้วครับ กลับไปที่เบอร์ อ่า ไม่ใช่เจ็ด ไม่ใช่เก้า ก็สิบแปดสิ มีอะไรอยู่ตรงนี้ อ๋อ ใส่สิครับ โอเคครับ เราต้องมาไขปริศนาตรงนี้กันครับผม ก็มันต้องเลื่อนฮะ หมุนเนี่ยฮะ จะเห็นว่าอันซ้ายบนนะครับ หมุนแล้วขยับสักขยับสาม ขยับอันนี้แล้วขยับสามอันนะครับผม อันนี้ขยับคู่กัน อันนี้ อันนี้ขยับคู่นี้ อันนี้ขยับอย่างนี้นะครับ ความหมายก็คือมันทำให้ออกมาเป็น อันเดียวกันเนี่ยแหละนะครับ ซึ่ง ผมมันยากเหมือนกันนะเนี่ย ขอนึกภาพตามก่อน มันควรจะทำให้ตรงกัน อ่า โอเค นะครับ ตอนนี้ตรงสามอันแล้ว ยกเว้นอันนี้นะครับผม อันนี้มันหมุนแล้วมันไปสองอัน อันนี้ไปอีกสอง อันนี้อย่างนี้ ถูกไหม ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ อีกพลาดอันนึง เดี๋ยวก่อน ตะกี้ได้แล้วล่ะ แต่แบบเกือบ เกือบได้แล้ว เอาใหม่ใหม่ ถ้าอันนี้หมุนมันจะหมุนไปด้วยกัน ก็ต้องอย่างนี้ อันนี้ไม่ตรง อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ไปด้วยกันได้ เอาใหม่ เอาใหม่ อันนี้ตรงกันแล้ว ไม่ แต่มันตรงกันอย่างนี้ไม่ได้ ต้องไปอย่างนี้ก่อน ไม่ตรงกัน ตอนนี้อันนี้ก็อันนี้ อ่า ซ้ายบนขวาล่างตรงกัน แต่ซ้ายบนขวาล่างตรงกันไม่มีประโยชน์ ถ้าอันเนี้ย อันเนี้ยมันจะหมุนสองครั้ง อันนี้ไม่ได้ ทางขวานี่ต้องเปลี่ยน เอาใหม่ ถ้าอย่างเงี้ยตรงกัน ไม่ได้ มันต้องไม่ตรงกัน ถูกไหม อย่างนี้ อันนี้ตรงกัน ในขวาไม่ตรง ต้องหมุนอันซ้ายบนให้หมุนกลับด้านสองครั้งป่ะ หรืออย่างนี้ตรงกันแล้ววะ เฮ้ย ตรงกันแล้วนี่ จึ๊บ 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 อ้าว ครบเฉย ผ่านเฉย งงเลยครับ โอเคครับผม ผ่านได้เฉยครับ ลงมาชั้นใต้ดินแล้วครับ go down โฆษณาอีกแล้ว ออกครับ อ่า โฆษณาครับ อันนี้เราต้องหาไอตัวอะไรเหลืองๆเนี่ยสองอันนะครับผม เพื่อจะมาไขรหัสตรงนี้นะครับ ซึ่งก็น่าใช้เวลาอีกพักหนึ่งนะครับผม สำหรับการไขรหัสนะครับ ทางซ้ายมีอะไรครับ ทางซ้ายเป็นปุ่มอะไรวะเนี่ย อ๋อ อันนี้มันต้องวนเลขครับ ไปครับ แต่เราก็ไม่รู้อะไรก่อน เราต้องจำนะครับ อ่า นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ถ้ากดผิดก็คือเริ่มใหม่ ไม่มีหลักการ โอ้ยจำ เริ่ม เริ่มเบลอร์แล้ว ตึ๊ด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  มีหลักการอะไรไหม เฮ้ย เดี๋ยวอีกสามอัน โอเค มั่วถูกแล้วนะครับ เรียบร้อยไปหนึ่งที่ครับ ทางขวาครับ อันนี้เป็น หมากพีซเนาะนะครับ อ่าทำไม่ได้ไม่สำเร็จนะครับ ต้องออก ถูกไหม โอ้ ไม่สำเร็จ ผิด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  อีกทีครับ โอเค เคลียร์ครับ แล้วเราก็จะไปปริศนาสุดท้ายกันครับ ใส่ของก่อน ตรงนี้เนี่ย ผมบอกเลยมันค่อนข้างยากครับ และใช้เวลานานมากฮะ แต่ว่ามันจะมี อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ สูตรลัดอยู่นะครับผม ถ้าเรา อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เล่นบ่อยๆ เราก็จะจำแพทเทิร์นได้ว่าเราต้องเล่นยังไงครับ แต่จริงๆผมก็จำไม่ได้หรอกนะ ผมก็อาศัยแบบ เล่น เล่นบ่อยจนจำได้แล้วว่าต้องเล่นยังไงครับ เราก็กดตามไปเลยฮะ สาม สี่ ห้า เจ็ด นะครับผม สิบ สิบสอง เอ้ย ผิด เอาใหม่ ออกกลับมาก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะครับ จะสังเกตว่ารูปร่างมันจะเป็นแบบไขว้กันแบบนี้ใช่ไหมครับ จากนั้นน่ะให้เรากดอันที่เป็นนอนให้หมดครับ แต่ต้องจำอันนอนนะ สอง สี่ หก แปด นี่ครับ แล้วจะเคลียร์ได้ครับ แต่เคลียร์แล้วเจอดวงตาปีศาจครับผม อ่า Cyclopean Monster นะครับผม ออกมาแล้วเราต้องหนีครับ ประตูกี่ประตูเหรอ สาม ไม่ทัน ตาย หินถล่มตายครับ เราต้องเล่นใหม่แล้วเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด สอง สี่ หก นะครับ ถ้าจำสเต็ปได้ก็ไม่มีอะไรครับ เอาใหม่ครับ ผมไม่ได้อ่านโจทย์ตะกี้ผมก็คุยไปเพลินนะครับ เลือกสีที่เป็น Blood and Wine ตรงไป ประตูมีเท่าไหร่ สาม สี Leaf and Grass สีเขียวสิครับ จำนวนฤดูของโลก สี่ฤดูครับ สีร้อนร่วงหนาว square มีสี่ดุม ให้มองเลขคี่หนึ่งครับ ตรงไปเท่านั้น โอ้ย พังหินสิ ตรงไป สามบวกเจ็ด สี่บวกเจ็ดนะ สี่ลบสามเหลือหนึ่งบวกศูนย์บวกสอง เกือบไม่ทัน ไม่สอง ไม่สี่ หนึ่งสิ รอดได้แล้วครับผมอ่าสุดท้ายก็คุณก็หนีเอาได้อย่างปลอดภัยนะครับผมออกจากพื้นที่ตรงนี้ครับผม ก่อนที่ภูเขาจะถล่มลงมาครับผม อ่าแล้วคุณก็พบทางออกแล้วครับผมในเส้นทางนี้ได้นะครับ ปวดเหนื่อยแล้วก็ ทรายช่างหนาวเย็นนะครับผมแต่แล้วมันก็รู้สึกเหมือนเผาไหม้มือของคุณนะครับจากนั้นก็จะเกิดเหตุขึ้นมาคือ นะครับผม เกิด เหตุการณ์ประหลาดขึ้นมานะครับโอ้นะครับ คูรูได้ตื่นขึ้นมานะครับผมเหมือนกับเราไปทำพิธีกรรมปลุกม้านะครับ แล้วเกสคูรูก็ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับผม สูงใหญ่ดังภูเขานะครับผมแล้วมันก็ทำให้ โลกล่มสลายนะครับผมประวัติศาสตร์ล่มสลายถูกทำลายนะครับผม ก็จบกันไปแล้วครับกับการรีวิวเกม Lovecraft Quest นะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจหาฉากจบที่หกได้ก็บอกกันมานะครับผมผมจะได้ไปตามเก็บนะครับผมกำลังคิดอยู่ว่าฉากจบที่หกมันคืออะไรจริงๆฉากจบมันมีห้าอย่างหลักๆคือมีเนี่ยตะเกียที่เราแพ้ต่อตอบคำถามผิดหนึ่งนะครับสองคือคูรูเกิดมาสอง สามคือยิงปืนผิดครับไปยิงปืนไม่โดนฮะเราโดนฆ่าแทนนะครับสี่คือโดนดากอนไอตัวไอตัวช็อกกอตกินห้าตกหลุมครับอันที่หกเนี่ยผมหาไม่เจอนะครับผมว่ามันมันตายยังไง สงสัยอยู่นะครับ อ่า artifact ก็จะตรงนี้ครับที่เราเก็บมาได้นะครับอันนี้ผมเคยลองเล่นมาแล้วรอบสองรอบก็เลยเห็นว่ามี artifact อะไรมานะครับ หรือว่าเราต้องเก็บ achievement พิเศษไอ้ตรงที่ตายหกอย่างวะนะครับ อ่าตอนนี้ก็จะมีแบบเราก็จะได้แบบเหลือเหลือสองอันที่ยังไม่ครบนะครับผมถ้าถ้าเกิดว่า ใครทราบก็แจ้งทางคอมเมนต์ได้นะครับผมหรือถ้าเกิดผมเจอเดี๋ยวผมจะมาแค่ให้ดูอีกทีนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันครับ